สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ องค์แสดงพระธรรมเทศนาก็คือแสดงโดย หลวงพ่อพระครูสิริกิจจาทร <coughs> รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงราย เจ้าอาวาสวัดศรีเกิดนะครับ ตั้งใจฟังดีๆ เน้อ
ไหว้สาบารมีของพ่อ ท่านพระครูสิริธรรมานิวิทย์ ว่าที่เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงราย จากไปเมื่อ 2-3 วันนี้นะ เป็นเจ้าคณะอำเภอละ แต่ก่อนเป็นรองอำเภอ เดี๋ยวขึ้นเป็นอำเภอละ ก็อาตมาภาพก็เป็นรองเปิ้นมาตลอด มาติดตาม อาจจะคือติดตามมาตลอด ตั้งแต่เมื่อเป็นเจ้าคณะตำบลก็ ทำงานด้วยกันมาตลอด บอก มีงานนี่ก็ช่วยกันไป วันนี้ก็หลวงพ่อโทร พระเจ้าไม่ได้โทร ไปปะกันที่งานวัด ที่ สาธุนี่เนาะ วัดสันต้นกอกเปิ้นมีงาน หลวงพ่อว่า เออ เปิ้นไปเทศน์ธรรมกันเนอะ ที่อันบ้านหัวดงนี่เนาะ ก็บอกว่าจะเอาธรรมเทศน์ธรรมวันนี้ขอเกริ่น โอ้ พอสมควรแก่เวลา อาตมาภาพนี่ เทศน์ธรรมนี่บ่เมินนะ บ่เกิน 3 นาที <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะเทศน์ในวันนี้ก็ขอถือโอกาสนี้ได้อือกะโลงให้ฟังสักน้อยหนึ่ง สัก 2 3 4 นาที เพราะว่ามันเมินกว่าจะได้ฟังเตื้อหนึ่ง <laughs> ส่วนในเมืองก็มีเป็นบางวัดที่เปิ้นเกยยิน เวลาไปเทศน์ธรรม ขอตกลง อือกะโลงฟังกันเลยนะ อือกะโลงฟัง คำว่ากะโลงนี่เป็นคำโคลง เป็นโคลงที่สุภาพ เป็นโคลงที่เรียกว่า เวลาเฮามีกิจการงานต่างๆ งานปอย งานลำ งานศพ งานสาบ เปิ้นก็จะเอากะโลงเนี่ยมาอือกันฟัง วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญที่บรรดาคณะสงฆ์คณะศรัทธาของเฮาทั้งหลาย ได้มาร่วมกันทำบุญเป็นกุศลของคุณแม่บัวคำ โพธาในโอกาสวันนี้ ก็ขอโอกาสนี้ได้ฮ่ำกะโลงฟังสักหน่อยเด้อ ก็ได้ฟังก็เหมือนสัก 2 4 3 4 นาทีก็แล้ว อนิจจังบ่เตี้ยงมั่น สัจจัง กลายกลับเกิดผินทางเงี่ยงความ คุณแม่บัวคำโพธาผู้มีบุญกว้าง ยังบ่อยู่เคินค้าง เนา นาน เจิญเตวดาเทพไทย โปรดได้ ส่องหูเล็งหัน นำดวงวิญญาณของบัวคำแม่เจ้า ไต่เต้าสู่สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวดาตนเอกอ้างเสพสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวล บัวคำแม่เจ้า ลูกหลานเหลนหนุ่มเฒ่า จักเตื่อมตาน จม ทุกโศกไม่ได้มาลายถ่ายทอน เสวยสุขถาวรเมื่อมอนเมฆฟ้า สาธุจนาตุข้า ขอขมา แม่นได้ประมาทด้วยกายและวาจา มโนมนา พิษผวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณแม่เจ้า โอโตโปรดคุณ นา ลูกหลานอัญเชิญเคลื่อนคายย้ายขึ้นสู่โลงทองงามตา ที่ลูกหลานนั้นนา ปากันแต่งสร้าง ตานฮือเป็นยานเล่มกว้างสู่เนรปาน แม่นปารมีไปแก่กาได้วายหน้ามาเกิดในโลกสงสาร ขอเชิญดวงวิญญาณมาเกิดหัวดงแห่งห้อง มาเป็นเจ้าพี่นายน้องช่องเสปารมีธรรม ขอเฮือแม่เจ้าจุงมาโมทนาผลบุญใส่สี ให้อยู่สุขสบายดีพ้นอเวจีเอาไหม ให้แม่ได้นั่งแต่ใกล้ อริยเมตไตรองค์ข้าง ให้ได้เสวยสุขยิ่งล้ำตามบารมีธรรมที่แม่ได้สร้าง ให้ได้ปลาวางจากกรรมภัย เวร ให้ได้อยู่สุขโนเสถียร ตามบุญที่แม่ได้บำเพ็ญเพียรมาหลายสิบปีดังอ่าน ขอให้ได้เสวยสุขนั้นคือพระนิพพาน เถิด นั่นเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อานิมิตมนัญญาตังมัจจานังชีวิตังสลีตัญจะกลีสัญจะตัญจะทุกขนะสังยุตตังตี ณโอกาสต่อนนี้ไปอาตมาภาพก็ขอ อาจจะได้เจริญเทศธรรมเทศนาบรรยายธรรมเทศนาเพื่อแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังพอเป็นพอสังเกตพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศลที่บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันมาร่วมบำเพ็ญของกาลกุศลในค่ำคืนวันนี้ อาตมาภาพ ได้อัญเชิญ ธรรมเทศนาหัวข้อธรรมเทศนาคืนว่า คนเขานั้น สิ่งที่เขาบ่สามารถที่จะฮู้ล่วงหน้าจะทราบล่วงหน้าได้เมื่อบ่มีสัญญาณหรือบ่มีอย่างมีนิมิตเครื่องหมายที่จะบอกเขาฮู้ว่าเขาจะเป็นเขาจะตายไปเมื่อใด ตั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเขาก็ได้ตรัสไว้ว่าคนเรานั้นสิ่งที่บ่มีนิมิตบ่มีเครื่องหมายมีอยู่ห้าอย่าง คือหนึ่ง อาการที่คนเราเกิดมานั่น บอกว่าเขาจะไป สู่ที่สะทางใดทางหนึ่งทางใดก็บ่สามารถรู้ได้คนบอกว่าเป็นที่เขาบ่สามารถรู้ได้ก็มีอยู่ห้าอย่างคือชีวิตตัง คำว่าชีวิตตังก็คือความเป็นอยู่ของชีวิตเราเนี่ย จะมีความสุขสบายจะมีความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็บ่สามารถจะรู้ได้เรื่องการชีวิตนี้เพราะว่าเขาคาดคะเนไปบ่ได้อันนี้ประการที่หนึ่งคือชีวิตตังคือชีวิต ประการที่สองก็คือ พยาธิ พยาธิคือพยาธิพยมต่างๆ ตี้คนเฮาประสบตัวเนี่ย คนก็ต๋ายยาก บางคนก็ต๋ายเย็น บางคนก็ต๋ายง่าย ก็แล้วแต่กรรมเวรของใผของมัน คือว่าคำว่าการตี้เฮาจะได้รับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เนี่ย บ่สามารถตี้จะฮู้ได้ว่ามันจะเกิดเป๋นโรคอะหยังขึ้นมาเมื่อใด อันนี้บ่สามารถจะฮู้ได้ เนี่ยเรียกว่าคือพยาธิ ความเป๋นความต๋าย ข้อตี้สามก็คือ <coughs> สิ่งตี้เฮาจะต้องไปเกิดต่างๆ ในตี้ต่างๆ นั้น เฮาก็บ่สามารถจะฮู้ได้ว่า ก๋าลเวลาของเฮาตี้เฮาจะเกิดจะต๋าย จะเป๋นจะต๋ายนั้นก็บ่สามารถฮู้ได้ว่าจะเป๋นวันใดยามใด วันใดเวลาใด อันนี้บ่สามารถจะฮู้ได้ ข้อตี้สี่ ก๋านทอดร่าง เฮาร่างก๋ายเฮาเนี่ยจะไปทอดจะไปร่างจะไปเป๋นไปต๋ายตี้ไหนก็บ่สามารถจะฮู้ได้ บางคนก็เกิดในเมืองไทย ไปต๋ายต่างประเทศก็มี บางคนก็เกิดในบ้านไปต๋ายนอกบ้านก็มี แล้วแต่ของใผของมันตี้ได้สร้างสมอบรมมา นี่คือข้อตี้สี่ คือตี้ทอดร่าง ร่างเฮาเนี่ยจะไปวางจะไปทอดตี้ไหน จะไปฝังตี้เผาตี้ไหนบ่ฮู้ได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อตี้ห้า เปิ้นว่าคติ คำว่าคติคือตี้ไป ตี้ไปของเฮาเนี่ยมันมีนักมายหลายกองหลายตี้หลายแห่ง คนเฮานี่ ถ้าว่าได้เกิดมาในโลกนี้ สร้างกรรมสร้างบุญสร้างสิ่งต่างๆ ตี้มันดีมันงาม เป๋นบุญเป๋นกุศลก็ไปสู่ตี้ดีตี้งาม แต่ว่าเกิดมาในโลกนี้สร้างแต่บาปกรรมต่างๆ บ่ได้สร้างบุญกุศลสักเตื้อเนี่ย เรียกว่าลงไปสู่ตางใต้พุ้นนะ นะ ตางนรกอเวจีพุ้นนะ นี่เหล่านี้เป๋นต้น เรียกว่าคติคือตี้ไป เพราะคนเกิดตี้อาจจะเกิดมาเป๋นคนดี คนงาม คนตี้ได้สร้างสมบุญญาบารมี ก็ขึ้นไปตางบน จั๊นฟ้า บาดบนพุ้นนะ เนาะ จั๊นฟ้าสวรรค์จั๊นฟ้าพุ้นนะ นี่เหล่านี้เป๋นต้นบรรดาต้านตังหลาย คนเฮานั้นเกิดมาก็บ่สามารถจะเลือกตี้เกิดได้ แล้วแต่เวรกรรมของใผของมัน บางคนก็เกิดมาในโลกนี้เป๋นคน อาจจะต๋ายไปเป๋นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป๋นงัว เป๋นควาย เป๋นเป็ด เป๋นไก่ เป๋นหมู เป๋นหมา นี่เหล่านี้เป๋นต้น หรือว่าตกนรก เปรต อสุรกายต่างๆ หรือว่าจะเกิดบนฟ้าบนสวรรค์ก็บ่สามารถตี้จะฮู้ได้ นอกจากว่าเฮาได้สร้างสิ่งตี้เป๋นประโยชน์แก่ชีวิต ดังนั้นบรรดาต้านสาธุชนตังหลายนั้นได้ทางโบราณเปิ้นได้ทำแต่งเป๋นกำโคลง กำกลอน กำนี้ไว้ว่า เปิ้นบอกว่า อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะยากดีมีจนก็เป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว นี่คือเปิ้นได้แต่งเป๋นบทสำเนียกต่างๆ คนเฮาไว้ว่า ชีวิตนี้เกิดมาก็ วิถีเฮาตังหลายก็จะได้ฮู้ว่าพบปะก็คือความต๋าย สุดท้ายคือความต๋าย และบทตี้สองเปิ้นจะเป๋นแต่งเป๋นธรรมะ กำกลอน กำโคลง กำค่าว คนเมืองเหนือเฮาเปิ้นแต่งไว้ว่า สังขารธรรมบ่นิ่มเต็งมั่นคืนวัน วันเกิดหากฮู้แน่แจ้งดีหลี วันตายบ่มีไผจักฮู้ได้ อันนี้คือบทกลอนบทค่าว ในบทบอกว่าร่างกายมนุษย์เกิดแล้วก็สูญ เหลือแต่บาปบุญปาไปโลกหน้า ในบทหนึ่งบอกว่า เกิดเป็นมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย ชีวิตวางวายเหมือนกันทั่วหน้า บอกว่ามีตนคนในโลกลาย่อมลับตาไปพลิ้วๆ เต็มที่ก็เขาจักเอาไม้งิ้วแปงตูบน้อยตามเติง โอกาสหยาดน้ำตานไปฮอดถึง สั่งมาดูเปิงหากสมน้ำหน้า ยามเมื่อเป็นคนปากแข็งแฮงกล้า จะกินตานาอยากร่ำ เมื่อเป็นคนที่เปิ้นโจมที่วัด อ้างนั่นอ้างนี่ อ้างลูกอ้างหลาน อ้างก๋านอ้างงานอย่างนี้เป็นต้น เปิ้นบอกว่าคนเฮานี่ ฮู้วันเกิดแต่บ่ฮู้วันต๋าย เพราะนั้นก๋านทำบุญกุศลต่างๆ คือรีบเร่ง รีบเร่งเยียะเหตุแต่วันนี้ จะไปนึกว่าวันพูกนี้จะยังมีชีวิตอยู่ ตามบทภาษิตเปิ้นบอกว่า อัตเถวะ กิจจมาตัพพัง โก สัญญา มรณัง สุเว นะหิโน สังคะเรนเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เปิ้นว่าความเพียร ความพยายาม ก๋านสร้างบุญกุศลนั้น ทั้งทำแต่วันนี้ จะผัดวันประกันพรุ่งว่า วันพูกก็หื้อก็เยียะ วันฮือก็เยียะ นี่เป็นต้น เปิ้นเรียกว่าคนผัดวันประกันพรุ่งก็ดี เพราะว่าคนเฮาเนี่ยบ่สามารถจะฮู้ได้ว่าชีวิตมันนี่มีอยู่ แต่วันพูกนี้อาจจะล้มหายตายจากไปก็ดี นี่เป็นต้น บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย <clears throat> เปิ้นบอกว่าคนเฮานี่เกิดมา คนเฮาในโลกนี้เกิดมาเป็นสังขารธรรม เป็นสังขารที่เรียกว่ามีก๋านเกิดแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปิ้นบอกว่าก๋านคนเฮาเกิดมานี่ บ่มีเครื่องหมายที่จะบอกหื้อฮู้ บ่มีเครื่องหมายไว้ ว่าจะเกิดจะใด จะเกิดตี้ไหน จะเกิดเป็นคนจะใด คนต่ำคนสูง เป็นคนฮั่งคนมี หรือเป็นคนทุกข์คนยาก ก็บ่มีเครื่องหมายที่จะบอกหื้อฮู้ได้ ประก๋านตี้สองคือฮู้บ่ได้ ฮู้บ่ได้ว่าเฮาเกิดมาแล้วจะมีหยังต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาแล้ว ข้อนี้เป็นต้น แล้วก็ประก๋านตี้สามบอกว่าเป็นก๋านใช้ชีวิตแบบฝืดเคือง แต่ละวันนี่คนเฮาเนี่ยก็มีความลำบากอยู่แล้ว ก๋านเซาะว่าหากิ๋นต่างๆ เซาะไฮ่ ทำไฮ่ไถนาต่างๆ ต้องเซาะหาข้าวหาของหาเงินหาทองนี่เป็นต้น มีก๋านฝืดเคืองอย่างยิ่ง บางคนก็เปิ้นสะดวกสบาย เปิ้นมั่งมีสีสุขก็ดีอยู่ แต่คนตี้เปิ้นหาเจ๊ากิ๋นค่ำก็ทุกข์ยากพอสมควร นี่เรียกว่าเป๋นก๋านฝืดเคืองในชีวิตนี่ และประก๋านตี้สี่ก็คือเป๋นของนิดหน่อย ชีวิตเนี่ยเกิดมาบ่เหมือนกับเป๋นกับน้ำค้างตี้บนใบหญ้าใบไม้ เมื่อแสงอาทิตย์มันขึ้นมาก็เดี๋ยวก็มลาย หรือว่าเดี๋ยวก็แห้งเหือดหายไป เปรียบเหมือนกับว่าชิ้นเนื้อ ชิ้นตี้เฮาเอามาปิ้ง เอามาย่าง เอามาย่างไฟน่ะ เวลาเฮาจูไฟหรือเอาชิ้นเอาเนื้อมาเผามาจี่ มันก็จะเหือดแห้งหายไปทีละน้อยละน้อย ก็ถ้าก็บ่มีละ นี่เลย นี่เป็นต้น บรรดาต้านสาธุชนตังหลาย วันนี้เฮาตังหลายได้ปากั๋นมาร่วมบุญกุศล ในก๋านอุทิศกัลปนาผลหื้อแก่คุณแม่บัวคำ โปธา ผู้วายชนม์ไปอายุเถิง 68 ปี๋ ก็เป๋นผู้สูงอายุเนาะ สูงวัยละ เปิ้นได้รักษาก๋าน รับพยาธิต่างๆ เกิดโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเปิ้นมาโดยมาหลายปี๋หลายเดือนละ เมื่อวันนี้ต้านก็ได้เถิงตี้วายสิ้นชีวิตลงไป ชีวิตก็ได้ดับลงไป ก็บรรดาต้านตังหลายผู้เป๋นลูกเป๋นหลาน ญาติปี้น้องได้ปากั๋นมาสร้างสมบุญญาบารมี ให้เพิ่มแก่ ให้เพิ่มเติมให้แก่ผู้วายชนม์ คือคุณแม่บัวคำนั่นเอง บ่าหาว่าคุณแม่บัวคำนี่เปิ้นสามารถตี้รับฮู้รับทราบก๋านตรงนี้ คงจะมีความยินดีปรีดาปราโมทย์ว่าบัดนี้ลูกหลานต้านเต้าญาติปี้น้องได้ปากั๋นมาก่อสร้างบุญกุศลในหื้อแก่ผู้วายชนม์ คือคุณแม่บัวคำ โปธาวันนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมกถามาก็คิดว่าคงจะบ่เป๋นเวลานานสมควร เอาแก่เวลาละ ก็จึงขอยุติลงคงไว้เพียงเต้าอี้ เทศนาวาสาเน ก๋านชุดแห่งพระธรรมเทศนาในโอกาสวันนี้ รัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจคุณกุศลตังหลายตี้บรรดาเฮาตังได้ปากั๋นกระทำตี้ล่วงมาเมื่อวานเมื่อซืนมาก็ดี วันนี้ก็ดี จุ่งมารวมกั๋นเป๋นตบะเดชะ เป๋นพละปัจจัยแก่ผู้วายชนม์ คือคุณแม่บัวคำ โปธา มารับรู้รับทราบและมาอนุโมทนาเอาบุญกุศลนี้ และผลสุดท้ายก็จงมาปกปักรักษาบรรดาต้านสาธุชนตังหลาย ตี้มาร่วมกั๋นเป๋นบุญกุศลในค่ำคืนวันนี้ มีหลวงป้อต้านพระครูสิริธรรมนิมิตเป๋นเก๊าเป๋นประธานคณะสงฆ์ คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้ปากั๋นมาทำในโอกาสวันนี้ ก็ขออนุคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาบรรดาต้านตังหลาย ได้ความสุขความเจริญทั่วหน้ากั๋น อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมกถามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันทะ มะยัง สาธุกะลัง กะโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุ